พาคุณผู้ชมไปต่อกันที่จังหวัดภูเก็ตกันบ้างนะคะขณะนี้ภูเก็ตเข้าสู่ช่วงเทศกาลถือศีลกินผักค่ะซึ่งในช่วงเวลาแบบนี้นะคะถ้าเป็นช่วงเวลาปกติก็จะมีกลุ่มนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าในพื้นที่ภูเก็ตเยอะเลยทำให้เป็นช่วงเวลาที่มีเงินสะพัดเยอะมากๆเลยนะคะแต่เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด -19 ค่ะรวมทั้งมีคำสั่งจากพ่อเมืองภูเก็ตได้ออกประกาศว่าให้งดอภินิหารม้าทรงแล้วก็ลดพิธีกรรมทำให้บรรยากาศคนค่อนข้างบางตานะคะแล้วก็เงียบเหงาเป็นอย่างมากเลยค่ะ นายณรงค์ วุ่นซิ้วผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตลงนามคำสั่งวันที่ 20 กันยายน 2564 เรื่องมาตรการป้องกันโควิด -19 ในการจัดกิจกรรมประเพณีถือศีลกินผักจังหวัดภูเก็ตประจำปี 2564 โดยให้แต่ละศาลเจ้าจัดพิธีการเป็นการภายในมีผู้เข้าร่วมพิธีเฉพาะคณะกรรมการที่มีหน้าที่ม้าทรงและผู้เกี่ยวข้องเท่านั้นทุกคนต้องได้รับการฉีดวัคซีนครบ 2 เข็มได้รับการตรวจ ATK ก่อนเมื่อเริ่มวันถือศีลกินผัก 1 วันและตรวจครั้งที่ 2 ในวันที่ 5 ของการกินผักหากพบมีอาการเข้าเกณฑ์ต้องสงสัยติดเชื้อให้ไปตรวจที่สถานพยาบาลและงดร่วมกิจกรรมนอกจากนี้ยังกำหนดให้แต่ละศาลเจ้าค่ะลดขั้นตอนและลดพิธีกรรมให้เหลือเท่าที่จำเป็นเท่านั้นหากมีพิธีกรรมที่จะต้องออกนอกสถานที่ให้ใช้ขบวนรถแทนการเดินเท้าลดจำนวนม้าทรงและพี่เลี้ยงให้ประทับทรงเท่าที่จำเป็นและงดการแสดงอภินิหารของม้าทรงที่สำคัญนะคะต้องสวมหน้ากากอนามัยปฏิบัติตามมาตรการเว้นระยะอย่างเคร่งครัดจัดโรงครัวเท่าที่จำเป็นไม่จัดให้มีการรับประทานอาหารร่วมกันนอกจากนี้ค่ะยังกำหนดให้ศาลเจ้าทุกแห่งในพื้นที่ที่มีการจัดงานประเพณีถือศีลกินผักทำบันทึกข้อตกลง MOU กับศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคอำเภอหากฝ่าฝืนหรือว่าไม่ปฏิบัติตามคำสั่งฉบับนี้เป็นความผิดตามพรบโรคติดต่อมาตรา 51 ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน 20,000 บาทหรือมาตรา 52 ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปีหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับและอาจผิดพรกฉุกเฉินค่ะต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปีหรือว่าปรับไม่เกิน 40,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับให้มีผลตั้งแต่วันที่ 5 ตุลาคมไปจนถึงวันที่ 15 ตุลาคมนี้
อืม
นี่ก็คือมาตรการป้องกันโควิด
ครับ
-19 นะคะอย่างที่เราทราบกันดีนะว่าเทศกาลช่วงนี้เนี่ยคนจะเดินทางไปภูเก็ตเยอะเลยนะคะพี่เอก
ก็ช่วงเทศกาลถือศีลกินเจหรือว่าภูเก็ตเนี่ยเขาเรียกถือศีลกินผักนะฮะก็
ค่ะ
5 ตุลาคมถึง 15 ตุลาคมก็เบื้องต้นก็ออกมาตรการมาเพื่อให้แต่ละศาลเจ้าหรือว่าแต่ละคณะกรรมการเนี่ยเขาจัดกิจกรรมกันภายใต้มาตรการเหล่านี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่คนที่จะเดินทางเข้าภูเก็ตได้ต้องฉีดวัคซีนครบ 2 เข็มแล้วเท่านั้นนะครับณ
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้นะฮะใครที่ฉีดวัคซีนแค่เข็มเดียวก็ยังไม่สามารถเดินทางเข้าภูเก็ตได้นะครับ